นอนอยู่ในจม
แต่กินไม่ได้ มาเดี๋ยวเอ็นตังกัน
ลุงได้ไหมลุง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาออกไม้กลองกันจริงๆเลยนะช่วงนี้ฤดูแรงปากใต้บ้านเราแรงเหลือเกิน เราก็ลงคลองเกือบทุกวันเลย วันนี้ก็มาหลายคนนะครับผมตอนนี้กำลังมาอีกหลายคนเลย วันนี้มาล้อมป่า หาปลามาทำเมนูกันลาวันนี้เราจะทำเมนูกันกลางคลองเลยครับผมคอยติดตามว่ามีเมนูอะไรแล้วก็ได้ปลาอะไรบ้างที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็คอยติดตามนะครับผม เอาครับผม
นู่นไปบักกันตรงนู้น
เดี๋ยวปลาชุด
แน่
ตอนนี้ได้
แน่
ตอนขึ้นมาเลย
ได้ไหม
ไม่หลบกะไม่
ลงมาโหน
ไม่หลบข้าวนี่ไหม
ได้หยา
ไม่โทษได้เลย กลางเลยใหญ่เรือเดี๋ยวกิน <laughs> ไม่ผ่อนที่ ไม่ผ่อนที่อยู่ในอวนเลย เติบ
ตูดไหม
ไม่โดดโทษไม้แต่ว่าเติบไม่ผ่อนที่กับอยู่ในอวนเลยครึ่งให้ทุ่งเลย เติบเดี๋ยว
ผมไปตัด
ไม่ต้องไปหมัดใจอ่ะ
ไม่รู้บนนู้นต้อง
โอ้ลวงเลยครับโอ้โอ้ โอ้
เด้บัดเลยดิ
ครับ ลวงแล้วลวงแล้ว จ้ามก้นปีน้องครับ
ติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วตกไม่ออกแล้ว
ติดแล้ว
ลบติดอยู่ในเร็ว
ดำไปแล้ว
ตั้งตัวนะ
ลุนปลาอะไรปลาอะไรอี ว้าโอ้ย ไหนโจดิโจดิ โจดิโจดิ
มาเร็ว
ฮักเอียงฮักเอียงโจแหน่งแหน่งงี้กับโจแหน่งแหน่งงี้ โจแหน่งงี้ โอ้ใหญ่เลยตัวนี้
นู้ว่าเดี๋ยวเทคเมือก
เองล้างมือ เรื่องวิธีเราไม่ทุกวันเล่นพุดมา แสดงว่ามันอยู่รูมันกว้าง
อ๋อ
ไม่จ้าแล้วลูกอ่ะจ้าบอกเลยอ่ะ
โอ้
แต่คนดื้อถุงน่ะ
ทันปีเราได้แล้วครับ โอ้ใหญ่เรา ครับ
ปรากฏนั่นน่ะเกิดขึ้นนะ กดมา
ลวงกันลงปักดำเลยวะ
ลวงเอาเป้ครับที่นี่
กุดปัญญาเดี๋ยวมาเด็กคือถึงมาไหม
นี่มือถือทุกตำแหน่งไม่ลาครับเปลี่ยนเรื่อยๆครับ
ไปไหนปะจิ้งก่อน นอนอยู่นี่นี่ นี่เป็นดูไตนี่
ลงทุนคุดกับลงทุนคุดกับ
เนี่ยก็เดี๋ยวอ่ะ เหมือนอันนั้นโรคเลยวะ นั่นอยู่บนนั้น
ปลาดุกปลาดุก
จับ
ปลาดุกปลาดุก
ไปเลยไปเลย
ปลาดุก
โอ้โห ระวังระวังระวัง
ระวังนะ
ปลาดุก
โอ้ยดูดิ ดูที่เย็บตีนเนี่ยเย็บตีนเนี่ย ดีแล้วไหม
จักจัก จัก
มันมีเล็บไม่ต้องกลัวมันแจ้ง
กลัวเลยเรายิง
ปลาดุกอ่ะ
เรายิงมันเต็ง
เยี่ยตีนตันปีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยว่ะนี่ว่าติดอยู่ในนู่
ยิงจับ หัวมัน
ติดแล้ว
มันติดมันแต่
จับติดแล้วไหมอ่ะ
หัวมันนะ
กลัวมันจะไม่ดี
โอ้เดือดดีอัน
เราอ้วนร้อยมาแต่ลังเลยวะ
ระวังระวัง
คุณไม่ไปเลยนะลุงจนลุยเลย จนตึก
ติดแล้ว
ติดแล้ว ติดแล้ว
จับหัวมัน
รุ่นครับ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 
มาแล้วครับ สมุไรโบลูอ่อน
จ๋อ โอ้ ปลาดุกปลาดุกโอ้ใส่ช่วยเรา
ดุกอุ้ยดุกอุ้ย
ปืนจริงนะอย่าใจ
เบาการท่านให้วายดี
ท่านบีช่วยท่านผู้ชมเลยดีครับ
ช่วยก่อนช่วยก่อน
นี่
มา
นี่โอ้วันนี้มือถือทุ่งเรามันตัวใหญ่ๆไปเอ้ย
ปีป้องกับปีป้อง
ยังมึงไงมันเท่
เดี๋ยวม่วงเที่ยกัน
มาดำตายดำ
ปาที่เอาไหม
เอาอะไรปลาดิ้ง
ได้ปืนแล้ว
ว่าปลาที่ก้มไม้
เอาปืนเอาปืนดิ
ได้ปืนที่ดิ
เนี่ยต้นจุดนี้นะ
ปืนที่ดู อ๋อนึกว่าโอมจ้างปืนอยู่เลย
ยิงเลยยิงเลย
เอาเว้ย
เริ่มไหม อ๋อปลากระติ้งครับ
ยางร้อยเหรอ
จริงกันจริง
กินร้อยปลานี่
นั่น
นั้น
พร้อมดีใช้อยู่แต่หลังเหมือน
ใช้มาก่อนนะ
ไม่คือยิงกลัวกัดเลยตัวนี้ว่ะ
เอาดูเลย นี่ ทำเมนูลาวเดี๋ยวท่านผู้ชม
นู้นเล่นอยู่หรือเปล่ากดเนาะ
จริงอ่ะ เห็นอยู่
บอก เดี๋ยว
มาเดี๋ยวนี้ไว้น้ำใช้ดำก้าวไหนนะพี่นอนอยู่นั่นจริง
จนวันนี้นะ
จนตัวเก้าเลย
จนตัวเก้าวันเลยนะ
กับ
เอายิงมาดิไอ้ท่านผู้ชมมาเล่น
นี่ไม่บอกกับบอมใจยิงแหละ ไม่น้ำพี
ผมอยากเข้าก่อนลูก
ดำเลยบ้างดิ มึงดำว่าผิดไปแล้วนั่นนั่นดำมาดิ อัด แน่มา เนี่ยมาดำหลัง ยึดได้คนรักผักลามึง
ไม่เกลือไม่ตายที่ ไม่ยิน
ตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วโอ้ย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  ลวดแล้วตั้งก้นตั้งปลาลวด
ลุดไปเลยลุดไปแล้วสองเส้น
ว่าเล่
รู้แล้วนะพี่จิน
มายิงตัดกึดเข้าไปเลยเดี๋ยว
ติดใช่ไหม
เจ็บโคไป
ปอนเนอร์ ไม่อยู่ฮะ
ไปเข้า
โอ้เติมกันด้านนั้นเลย
ตบนัด
เติมนัดเหรอ
เก้านี่ไม่เข้า
ไม่
เข้านะหลวง
ไม่อยู่นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
ไปได้
นี่นี่ วิ่งขึ้นมานี่แล้ว ขึ้นมานี่แล้ว
เดี๋ยวกวนดู
ไม่
นั่นเลย ตาเบื้องนี้ลาวนะบอล
ตาอยู่กลับไปเลยที่ไปทำไป
ดูเล่ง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 
โอ้ตั้งตาเร็วยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็ว ยิงเร็ว อยู่ไหมตำพี่
ไม่อยู่ละ
ตายมือหลกตัว
เฮ้ย อย่าเล่นกำยับออกซื้อครับอย่าเล่นกำยับออกซื้อ โอ้ โอ้ ตบ ลงได้ไหมตัวนี้
ไม่ตาก้าวคอมันนี่ได้เหรอยิง
ในตู้กลางนี้กับตู้จางกันแต่ผมจมเลยดิ
เอาละ
โอ้
วัวดัง
ตันปีเรายิงไม่อยู่
เดี๋ยวมันโดดไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวเหล็กนะ
โล่งได้ตัวนี้เนาะ ได้ไหมลุง
ได้เก็บมาเก็บไปเลย
ยิงไม่รู้ก็ไม่ยิง
เมื่อกี้ดันปีจีนเรายิงไม่อยู่ครับ
ทุกฉกเอาโง่เลย
รุดกันแฟนรุดกันได้หรอ
จัดจีนเลยโอ้ได้ตัวนี้บันเทิงเลยท่านผู้ชม
แล้ว ตัวนี้โดดตรงนู้นมาเดี๋ยวได้ไหมนะ
มัน
ทำแรงแล้วด้วยวะ อะไรยิงไม่ได้
บอลได้ท้ายติดไม้ถึงเล่นขึ้นนี่เดี๋ยว
ติดหมดเลยครับตรงนู้นว่าติดกัน
ไปจีนไปที่
ก็ได้ตัวนี้เนี่ยไม่บื้อเลย
มันไม่วักเลย
ฮัน จ่ายตัวนั้นก็ขึ้นได้ตัว
ถ้าเขารู้รูปหลานดูกัน
เหลืออยู่ไหนจ๊ะ
ได้ว่าข้าวแล้วข้าวไปในรูยี่เลี้ยงเดี๋ยวนะปลาดุกตัวคัดนะ
โอ้ตั้งตาเลยตั้งตาเลยแล้วตั้งตาแล้ว
มาคุยเลยไม่เห็นเลยเดี๋ยว
นักเป็ดอย่าเข้าไป ยิงเลยครับ
ไม่ปากเขาอยู่
ปือครับ ปือครับ อี
ไม่รู้ทุกหลับมา
ไอ้ทำยิ้มแล้ว <laughs> อีว่างนี่ลีลายัง
คือไม่ทุกหลังก็ได้จาก
โอ้ยิงปากกดมาอีกแล้วครับ อีว่างนี้
นั่นตัวอะไรเดี๋ยวตัวแบบก็ตีลงก็ตี
โอ้ฮักเงียงกันทำพี่ ว่างนี้ทำเล่นเล่นเล่นเจือกอย่างลีลาอย่างนี้
ได้ ยังทุกตัวผมไม่รู้คนไหนเลยอยู่ในรูเดี๋ยวเราไม่เดี๋ยว ไปดูกันนะ
โอ้
ลา
อ๋อได้มาได้มา
ไอ้ยุดมึงอ่ะ
นี่ครับผม
ไอ้ยา ไม่เอาเลย
ปลาดุกมันเลยพุ่งป้อง
ถุงไปได้ เอาวุ้นไปดิ
เจอแล้ว
ตัวหนองขาวอย่างอื่น
อ๋อตอน
อยู่บนนี้เย็นมาต้องลงอย่าตะเวนสัตว์ลงไปมาบนปลาพอดี
นู้นไอ้เกี่ยวก่อนนะ
แต่เล่นออกเลยก่อนนะเด่น
ปลาอะไรนะครับอะไรพี่จิต
มากด
เอาเจอแล้ว
ไม่ลงเลยดัน
เป็นเวียดนามดีกันเด้
อะไรหมอ
แมวยังกีก็ไม่ลงเลย
ตั้งตาแล้วตั้งตาแล้ว
เข้าไปเลยนะบ้านเข้าไปเลยนะบ้านเข้าไปเลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
คิดเร็วนะเห็นไม่เท่งมาเลยเดียว
ทันปีเรายิงเลยทันปีเรายิงเลย
เรายิงพอดีมันยิงก่อน
ว่า
มึงยิงอยู่มึงอยู่นอกไม่ยิงโอ้มาเลย
ยังปลาดุกเลย
ได้นะอย่ามายุ่งกันมาเลย
เอาละ จับที่ดิ
ปลาเติมไหม
อยู่นอกอวน
จับ
ปลาอยู่นอกอวนเหรอ
ไปอยู่นอกอวน
เลย
ไม่ยิงเลยเดี๋ยวมันยิงแต่บอลแต่มันไม่เห็นที่บ่อยู่ที่เนี้ย
โอ้ปลาอยู่นอกอวนท่านผู้ชม
มันลุดโอตาวนออกมา
ไม่
เด็กหน่อย
พักเงียงก่อนละพักเงียงก่อน
ตัวแต่เล่นแล้วหลวงไอ้ลุดตามมันยิง ไอ้เด่นมาผมไม่ยิงไอ้นี่มันยิงแต่บอล
ไม่แล้วพี่กะมันยิงติดเลยต้องยิงใส่ลาว
ขึ้นได้
ยางกับยาง ร่องบรรยากาศ
บรรยากาศริมก็
เก็บพ่อแม่งเลยอ่ะ
ตามอีพ่อ
ฮะ พอไหม
บุญก็กลั้นเร็วน้อยลุงพลโอ้
นี่เราเอาได้เลย
เออนี่ก็ยากลุยอ่ะดิ
กลับไป ตอนจะมอ
กินข้าวโทษนะบอส
กลับไป
เจ๊ละเจ๊
พอท่านผู้ชม
ลูกนี้มาที่หลวงลูก
ไปกินข้าวกันวะครับปลา รุดจะได้ตัวเลยที่ยิงไม่ได้อยู่ แต่ว่าเราก็พอแล้ว
หลวงลูกนี้ก่อนดิ
เดี๋ยวไปดูเมนูกันแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทำเมนูกัน
มาอย่าทุบออกมาเลยมาครับตรง
ไหนของไหน
ได้กลางคืนนะร้อยนัดนะ สัตว์ซาเลย โค้งอะไร
ฟังได้อยู่
วันนี้ขึ้นไปนู้นเราเดินตามนู้นมา
จะลบเลยมึง
ขึ้นไปในน้ำเขียวนู้นเลย
บุญ ตั้มมันหนุ่มบ้างปะ
นั่นเรายางป่าโทษมันจ่อยชู้ชู้
ชูนทำไม พูดนั่นเลยแต่เลยมาเห็นลุงหวานมันอยู่ในป่าบุญนั่น
ตัดลายตัดนั้น
มาลุงนั่นนะ
มีที่เดี๋ยวก็
เริ่มเลย
ยิ่งหลังจังลัง
ใจว่างนี้บ่าวนี่เก็บกล้องเก่าเว้ย
ใกล้ยิ่งกว่าโจรนั้นได้อย่าพี่มือนัดอย่า แหมใจลอยเปื่อนจริงไอ้เจ็บเลยนี่
มัน
ชาวป่าชาวป่า เล่ๆซอยไปอยู่กินก็ปุ๋ยเลยบุเรา
ธรรมดา งั้นเราลงมาเดี๋ยว มอน
เดี๋ยวต้องเอาว่ามันมาเดี๋ยวมาผมหลับตาดูได้เองมา
กวากติ๋มไม้อันนี้กวากไม่ติ๋มดีดิ
ยอมเนี่ย ให้ปืนกาวอย่างไม่ลื้นดีน้ำปลาย หลังทำยางไหม
ยะมันเรื่องเลยบนเลยเนาะ
ไม่ไปเนี่ยผมมาเรียนเอา
นี่กระตุกเลย
เอา
ตกรับน้อยอยู่
ไม่เนี่ย
เอาหมอ
มีพวก เอา
เอาแล้วช่วยเอาละ
ไม่มีนะ
ไม่มี เดี๋ยวอย่ายับ ถือไอ้บนนี่
ตัวนึงดาบ
กินเอาไปต้องกินเอาไปมึงไงบัวมา
นี่เอามา
เอาปลามาเออเดี๋ยวนะเปิ้ลเอาไปเด้อ น้ำปลาร้อย
เอาเลย
นั่งด่านน้ำปลา
โอ้ไม่กินเนาะ ไม่ ใจอ่ะ จนเผานักล่า
นี่ยังเลยนี่ใช่นี่ของคุณเอา
เอาไปเลยทั้งตัว
ไม่ลุงไม่เอาข้าวลุงกินปลากับเอ็มลาวกินนี่
ในจอนหนักก้าวอยู่ไหนมั้งเนี่ย
นั่นเอาไปได้
นี่เอ็มนี่จอดหลบก่อนกลางนี่
เดี๋ยวมัน
โอ้ยโป้ง
เปิดมันไม่กินนี่รู้ละ
มึงกินเลือดไอ้อันน่ะนะกากดำเลยมึงใช้ข้าวเลย
นี่บ่าแมวเว้ย อิดบอต้อ บอลเอาน้องเอา เยี่ยมที่ไม่เอา
ถึง เดี๋ยวไปกิน
จอดนะเอาเลย
มีไว้แล้วนะได้เลย
ไปกิน โอ้กินเป็นเบ้นะ
มันบุกเคยมาป่าโจรนั้นเคยป่าที่เหมือน
กินข้าวเลยทีเต้ต้องกินไปก่อนเนี่ย
เอานะบ้านเอา นี่จอดยังในบ้านอยู่นี่
เจ็บมาไปท้อง
ไม่เอามั้งไปก่อน ไม่ใช่กลางไหม
กินนี่ไม่ได้เดี๋ยว
เสียงเนี่ย
แบบ
เนี่ยเสียงเนี่ย นี่กินปลาผงไอ้คนหมากว่า
เอาจ้ะ
แต่ก็ไม่กิน
ร้อยหมอนั่นนั่นนั่น
กินเลยดิ
แต่เต้นอุตส่าห์ลงจากโดยมากินบะปองนึงก็
เบาไหม
ร้อยของมัน
อันนี้ก็ม่อนกินเนาะกินร้อยไข่ดาวปลาอู้ ปะนั่นเลยกิน
ผม
โอ้ยจะกิน
เจ็บด้วยพี่น้อง
เจ็บไหล
บอลเอามาประกอบเอา เอาเดี๋ยวรวมผมถึง บุโรนหมอยิงไม่ได้
แต่ก็วนเลย
ไปจอดไม่ต้องเพื่อนนะ
ผมจะคอย
โอ้ยโอ้ย
พุ่งบาดเรื่องเลย ไปยิงเลย
โอ้ย ผ่านมาจำเป็น
ผ่านไม่ได้เอาบนนู้น
เอาเลยไหมปั๊ม
ไปผม
เดี๋ยวนะเปิ้ลน้ำ
ถ้าว่ากินร้อยน้ำแบบของร้อยจอนกันนะ เปรี้ยวดี
นะเปิ้ลนั่นเอาไว้ตกลงเลย
ไอ้จอดนี่ว่าอย่างไร
ฮะ เฮ้ยเปิดมา
จอดแล้ว นั่นน่ะจอดแล้วผมมาเดี๋ยว
กินเอ็มจีไปเลย
โอ้มันดีกว่า
แต่กินกว่าเลยนี่มือนี่หวังข้าวนู้นในกล้อง
ก็กินปลา
เรื่องมกะเดีย
บอกเลยแต่ยี่มันไม่โป้หรอก
เอามาเม็ดเลยปลาอย่างเลยไหมอ่ะ
ผมก็กินปลาอยู่แบบตรง
ไม่เดี๋ยวว่าปิดเวลาไว้ปีล้วงไว้เดี๋ยว
สุดยอดมากจำเป็น
ยอด
ไม่ไปกินปลาปัว
ถึงนัดแต่ว่าก็น่าหลวง
กินปูพี่ปลา
ลืมได้ลูกน้าวนั่นว่าถึงอูมามินั้น
เอาเลยมา
นู้นลูกน้ายัง
นี่ลูกน้าว
เอาเลยมา
บีบแล้วลูกน้าวอีกแล้ว
เลยเลยไม่แต่เบิด
มันต้องมีลูกนาวใช่ไหม
เดี๋ยวนะเปิ้ลเนาะ
เราเองเอ้า แมวเนี่ย
เอาเรื่องมา
เอาตั้งจุดเลย
อะไรผมไม่เลย
เอาเลย
ทางไหนอุ้ง
น่ะบอลกินข้าวเราเองกันเดี๋ยว
มาดิเลยลูกนาวเลย
ถ้าอยากเป็น
สุดยอดเลย
ตัวตักมาก็ไม่ขึ้น
ร้อยไหมบอกผม
เอาเรื่องมาป่ะ
นี่ปลาเล็กกินปูก็ไปถึงกุ้งเลยเนี่ย
ปากกอดนะต้นหมาก
กินกุ้งนี่
เดี๋ยว
ไม่เอาเนี่ยนะ
ยาวไปไหน
เอามานี่เดี๋ยวไปยังนะ
เอา น้อยดีนะเปิ้ลเนาะ
อยู่ได้ลูกนาวหมอ
ไปได้
ซื้อมา โอ้มันนี่มันน่าเป็นคนที่ดอกเลยนี่ปลาไข่เก๋เนี่ย
เฮ้ยลูกนาวหรือเปล่า เหลี่ยมเลยมั้ยเหลี่ยมเลย
นี่เดี๋ยวหน้าได้ด้วย เยี่ยมเลยนี่
เรือดีนะ
ไม่ยิ้มเลยมั้งเนาะ
กลางยัง
บอลนุตายเลยบอล